ที่ไม่มีหัวใจ จะต้องเป็นคนเข้มแข็งต่อจากนี้ไป จะเลิกเป็นคนอ่อนไหวให้คนที่ทำร้ายกันและคิดจะลืมมันไป ก็ไม่เคยลืมสักวัน มันไม่เข้าใจทำไม
Say hi สวัสดีครับ
ท้ายก็ยังไม่รักเธอ เพราะว่าเธอคนนี้
สวัสดีครับ คิดถึง คิดถึงก็มาหากันสิ พี่อ้อย
เคยเสียน้ำตากี่ครั้ง
สวัสดีแม่นึกครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทั้ง 40 กว่าท่านนะครับ
หัวใจก็ยัง
วันนี้ไลฟ์ในเพจครับกำลังเดินทางกลับบ้านครับกำลังเมียบ้าน
ทุกครั้งมันเป็นคำถาม
กำลังกลับบ้านนะครับ สวัสดีครับ
ถ้าไม่ยอมตัดขาดเธอไป
สวัสดี
ต้องเจ็บวนมา
โอ้
อย่างนี้
แม่หยุดด้วยนะครับ
จะเลิกเอาใจไปรักคน
หัวตะตื่นครับ ตั้งแต่มื้อเช้าลำฮอดเช้าแล้วครับ
ใจไปทิ้ง
ลำถึงวันตี 5
ให้ปวดร้าวเพราะทุกที
ลำเสร็จก็ นอนสักเงียบหนึ่งแล้วก็ตื่น
ความว่างเปล่าเธออาจจะ
ตื่นแล้วก็จะพากันกลับบ้าน
หัวใจ จะต้องเป็นคนเข้มแข็งต่อจากนี้ไป จะเลิกเป็นคนอ่อนไหวให้คนที่ทำร้ายกัน
กลับร้อยเอ็ดครับบ่ได้อ่านคอมเมนต์ก็อย่าว่าเด้อพี่น้องเด้อ
เคยลืม
สวัสดีหลายผู้หลายคนครับ เข้ามาเบิ่งในเพจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ในเพจด้วยเด้อ กำลังเฮ็ดรายได้เด้อเพจน่ะ ให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์วนไปนะครับ ผมกำลังทำรายได้อยู่นะครับในเพจ เมื่อคืนครับ ขอบคุณสำหรับมาลัย ออนไลน์ครับ ขอบคุณกำลังใจเด้อจาก ทีมงานหลายทีมงานครับ หลายผู้หลายคนครับ หลายคนอีหลีครับเมื่อคืน บูจำบ่ได้มีแต่มีไผแหน่หลายคนผู้ลางคนก็บ่ประสงค์ออกนามนะครับ ว่าสิเป็น ทีมงานบ้านแฟนคลับนะครับ บ้านแฟนคลับจักรพันธ์ลำเพลินนะครับ ทีมงานบ้านฮักแพงจักรพันธ์ลำเพลินครับ แล้วก็พวก แม่นะครับ แม่แม่พี่พี่พี่นูตพี่ส้ม พี่ แม่พันนีผู้ใดแน่ละแม่ยุ พี่ปิมนะครับพี่เขียว พี่ตั้มจากเกาหลีด้วยนะครับ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อ ชวนพี่น้องก่อน ชวนพี่น้อง เชิญชวนพี่น้องวันที่ 2ครับ บูธสิจัดปาร์ตี้อยู่บ้านเด้อ บ้านอ้นนะครับ มีเล็กๆน้อยๆครับพี่น้องแบบว่าไปลงปลาผู้เฒ่าเพิ่นสิสาปลาก็เลยว่า เออ ไก่ผู้เฒ่าม่วนนำนะครับ <coughs> มีเพลงร้อง มีเพลงให้ร้อง มีคาราโอเกะให้ร้อง กินเบาๆชิลๆนะครับ อยู่บ้านนะครับ บ้านอ้นเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดว่างก็ไปจอบเด้อ ไปม่วนนำกันนะครับ สวัสดีแม่ อีแม่ลุงนำเด้อ จำแม่ได้บ่ขอบคุณแม่ลุงนำเด้อครับ ขอบคุณหลายผู้หลายคนครับ เมื่อคืนสำหรับ รางวัลน้ำใจนะครับ มาลัยออนไลน์เด้อนะครับ บ่ได้เอ่ยชื่อผู้ใดก็อย่าเครียดกันเด้อพี่น้องเด้อ ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ <coughs> ของขวัญปีใหม่นะครับ ให้ลูกให้เต้า <laughs> เสียดายเลขมื้อวานพี่น้องเอ้ยถ้าออก27คือสิม่วนเนาะ พี่น้องออก27ทำไมถึงออก27เพราะ27เป็นทะเบียนรถใหม่บูธไงครับ <coughs> ผู้ใดที่เบิ่งในสตอรี่ก็น่าจะได้ซื้อนำอยู่27ถ้าออก27นี่ม่วนเลยจนเถาะมื้อวาน อีหลี27นี่ม่วนคักเลย หึ เอาเสียงขึ้นสิ เดี๋ยวพี่แอลครับไม่ได้ไปเด้อประสันส่งกำลังใจไปขอบคุณครับ
2 7 2 2
จำแม่นติ จำแม่น
เสร็จฉันแน่
<laughs> โอ้ยมีอะไรหรอก สวัสดี120กว่าท่านนะครับ <coughs> อยู่เป็นหมู่กันเด้ออย่าเฝ้าไปใส่ อยู่เป็นหมู่กันจน พุ่นละก่อนสิเซาไลฟ์พุ่นละก่อนสิฮอดบ้านอ้นพุ่นละ <coughs> มื้อนี้เขาไปร้อยเอ็ดจักคราวก่อนไป หอโหวตไปเบิ่งหอโหวตว่าซั่นเขามีฉลองหอโหวตก็เลยอยากเมือบ้านนะครับมื้อนี้ว่าง วันที่ 1เจอกันเด้อจ้า27 628เสียดายคักครับ28บ่แม่น บ่ค่อยเห็นคอมเมนต์นี่พี่น้อง พี่น้องคอมเมนต์มาเรื่อยๆกันแล้วกันครับ สวัสดีทีมงานพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเด้อ มีผู้ใดสิมาแหน่น้อทีมงานส่งตัวแทนมาติ <laughs> ทีมงานพ่อเฒ่าแม่เฒ่าก็ส่งตัวแทนมาทีมงาน บ้านฮักแพงก็ส่งตัวแทนมาทีมงานนั่น บ้านแฟนคลับก็ส่งตัวแทนมาเด้อ วันที่ 2เด้อมาม่วนนำกันครับ ขับรถดีๆครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ยบ่าย 2
บ่ายสองสามนาที
เราจะถึง 101ประมาณ บ่าย 4 โมง 2 ชั่วโมงครับกับการขับรถ ไม่ไกล100 กว่าโลเอง
ขายอะไรอยากรู้อ๋อ เกม
เออรู้อยู่ว่าเหี่ยว
อาเม
ไปปาร์ตี้อยู่ไสแน่น้อมื้อนี้เนาะพี่น้อง ไปเค้าดาวอยู่ไสแน่น้อ น่าจะเป็นเค้าดาวที่เป็นปีที่ เหงาอยู่เพราะว่ามันมีโรคเนาะ มันมีโรคโควิดโคหยังมานำมันก็เลยแบบ เนาะเฮ็ดหยังก็บ่เต็มที่นะพี่น้องเนาะเสียดายเสียดาย คันว่ามีโควิดมื้อนี้ก็คือสิเป็นมื้อไปเค้าดาวอยู่ กาฬสินธุ์ครับไปลำอยู่กาฬสินธุ์ครับมื้อนี้ครับ คันบ่มีโควิด เสียดายเสียดายพี่น้องเสียดายอีหลีครับ เสียดายเยอะเลยเสียดายมากเลยครับ แต่ ขอบคุณแม่เลี้ยงเด้อแม่เลี้ยงเชียงใหม่นะครับ มื้อวานก็ได้ทีมงานแฟนบ้านแฟนคลับ ฝาก ติดตามในเพจด้วยนะครับเดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เปลี่ยนไปนะครับไม่ว่าจะเป็น ผลงานนะครับเดี๋ยวจะมีผลงานให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆเลยนะครับ ติดตามทางเพจนะครับ ติดตามทางเพจนะครับพี่น้องครับเฟซนี่เอาสีบ่ค่อยอันนี้แล้วจะมาให้ความสำคัญกับเพจแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้บูกำลังทำรายได้อยู่นะครับ แล้วก็ IG แล้วก็ TikTok นะครับฝากน้ำเด้อ ช่อง YouTube ด้วยนะครับช่อง YouTube ด้วยนะครับ แต่จะมีผลงานใหม่ๆอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะครับ รออีกไม่นานครับรออีกไม่นานครับเดี๋ยวจะมีคอนเทนต์ใหม่ๆ พี่น้องอยากรู้อย่างเกี่ยวกับบูธพี่น้องสิได้เบิ่งหมดเลยนะครับ ทางช่องทางเพจแล้วก็ YouTube นะครับพี่น้องสิได้เบิ่งหมดเลยนะครับเกี่ยวกับบูธนะครับว่า เป็นมาจั่งใดความเป็นมาจั่งใด แล้วก็แต่ละมื้อบูธไปไสแหน่นู่นนี่นั่นไสแหน่บูธก็สิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเด้อผู้ใดอยากติดตามกันนะครับทางช่อง YouTube แล้วก็ช่อง ทางเพจนะครับ น่ารักที่สุดขอบคุณเตรียมของขวัญมานำเด้อ เดี๋ยวจะมีการจับฉลากด้วยนะครับจะมีเกมให้เล่นหลายๆอย่างสิมีกิจกรรมให้พี่น้องเล่นหลายๆอย่างแฮงนะครับ ถ้าสิมานะครับเตรียมของขวัญมานำนะครับ ถือว่าเป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับสร้าง มิตรไมตรีต่อกันและกันนะครับ เตรียมมานำเด้อนะครับเตรียมมานำผู้ใดสิมาวันที่2นะครับ อยากพ้ออ้ายเด้ว่าซั่นมาร้อยเอ็ดครับเดี๋ยวผมกำลังไปร้อยเอ็ด เดี๋ยวจะไปชมหอโหวตนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะมี มันเป็นงานนะครับงานเปิดหอโหวตวันแรกวันนี้นะครับ เบิ่งร้อยเอ็ดว่าจะเป็นจั่งใด ถูกต้องแม่มักว่าซั่นพี่ปิมเตรียมของขวัญมาเด้อ ราคาก็ขึ้นอยู่กับใจเลยนะครับผู้ใดมีผู้ใดอยากห่ออิหยังราคาส่ำใดก็คือ ให้พี่น้องเตรียมมาเลยนะครับบ่มีกำหนดเด้อนะครับ ถือว่าเป็นการกิจกรรมม่วนๆกันนะ บูธร้องเพลงเพราะขอบคุณครับ สิพากัน นั่นบัดนี้ <laughs> ส่งข่าวแหน่เด้อผู้ใดสดอยู่นี่ส่งข่าวทีมงานบ้านแต่ละบ้านแหน่เด้อผู้ที่คนที่สิมานะครับ ส่งข่าวเพิ่นแหน่เด้อนะครับ ห่อของขวัญมานำเด้อ ห่อของขวัญมาด้วยนะครับห่อของขวัญมาด้วยนะครับ ห่อของขวัญมาด้วยนะครับ คือสิฟินแฮงล่ะตอนนี้
อะไรเอาก็
กลับมาวัด
ใส่ร้าย
<laughs> วาสนา มาบ่มีสิทธิ์ให้อาทิตย์จนที่ตะเวนตก ก็สิบ่ง่ายก็บ่ เราจะเข้าไปในเมืองไหมวะกลัวรถติดอ่ะ
กลับบ้านก่อน
น่าจะติดเนาะ ไม่เข้าผ่านเมืองอยู่ไหม ไปเส้นเลี่ยงเมืองดีกว่า ไปกินข้าวยังจ้าบ่ทันได้กินเลยครับ พู้นล่ะเดี๋ยวสิไปกินอยู่ร้อยเอ็ดพู้นล่ะ <laughs>
เอาปีไม่ต้องเข้าแล้วล่ะ
เอ อ เอาธรรมะตา ใจ เราเลี้ยวนี่ไหมวะ
ฮะ
อุดร กาฬสินธุ์ เลี่ยงเมืองออกไปดีกว่า สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกใหม่ทุกท่านนะครับผม บ่ซืนพี่น้องบ่ซืน เอาโทรศัพท์เจ้าจับจีให้หน่อย วุ้นไม่เคยมาทางนี้เลย เช็คอินเชียงยืน อำเภอเชียงยืน
เชียงยืนขอนแก่นน่ะเหรอ
ใช่ ตะเวนตกให้บอลไทยได้ไปบอลโลก พี่ทามมานะ พี่ทามพี่หวานต้องมาปะวันที่2เนี่ยฮะ ถ้าไม่มาก็คือ ก็ไม่มาแหละอะ จริงไหม ก็ต้องมาไหม ไปเพื่อเอียง วนอย่างเดียว ติดตามอยู่เด้อขอบคุณครับ หมูหัน แต่ไม่เคยไปดูระเบียบเลยตั้งแต่บูร้องเพลงลงเบียร์โอ้ยขอบคุณครับสมัยบูลงเบียร์สมัยเป็นผู้บ่าวซ้ำหน่อยเดี๋ยวนี้เฒ่าแล้ว สมัยเป็นผู้บ่าวซ้ำหน่อยอยู่โรงเบียร์ ยังจำกันได้อยู่เนาะครับขอบคุณหลายๆครับ เป็นกำลังใจให้เด้อครับผมขอบคุณครับ ซืนบ่ตาซืนไป ตาค่อยโสมเลยตาค่อยตูบ เราไม่น่าตื่นเช้าเลย ตื่นเที่ยงเราไม่น่าตื่นเที่ยงเราน่าจะตื่นเย็น
ไส้กิ่ว
วันนี้ทำดีเรียกคุณ <laughs> ทำดีมากใช่ไหมครับ ถึงนู่นวัน4 โมงเย็น สิ้นปีแล้วนะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นก็เป็นปีใหม่แล้วครับ ก็ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเด้อพี่น้องนะครับ ปีใหม่ก็ได้ ดูระเบียบข้อมูลโอ้ยขอบคุณหลายๆครับภูมิใจหลายครับพี่น้องครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามกัน ครับผม มื้ออื่นก็กลับมาขอนแก่นอีกครับผมมาฟังลำกันครับมื้ออื่น กับไสไอ้กับลูกใจบาปเด้อมื้ออื่นเด้อ แม่ผมเอ๋ยฟังก่อนผมสิแก้วตอนแม่ประมันดา เรื่องไปหาอาต้องงดกันเอาไว้ ผมมีแนวปรึกษากันมารดาผู้เป็น แม่
ไกลไหมเขื่อนอุบลรัตน์
หืม
ไกลไหมเขื่อนอุบลรัตน์
ไม่ไกลครับ ก็ไปทางนี้แหละ อยากไปตี
ถามเฉย
ว่างวันไหนอีกวะ ไม่ว่างแล้ว
มีแล้ว
พรุ่งนี้ไง
โอ้โห
โอ้ กว่าจะตื่นกว่าจะมาถึงปะ ไม่ได้หรอก เออเดี๋ยวมาใหม่
จ้า
<laughs>
ร่วมกับอะไร
เพื่อนเสียดีครับจ้าขอบคุณครับขอบคุณครับผม เดินทางปลอดภัยครับ คอมเมนต์ขึ้นมาเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ โอ้ เออ
เอ้ย
สองหาแล้ว แล้วจะอ้อมทำไมวะ
เรียกอเมซอน แล้วก็ซื้อขนมมากิน
ต้องชาเขียวชาเขียวต้องเข้าแล้วไหม ตอนเนี้ย
เนี่ยเพลงเนี้ยแป๊บเดียวได้ล้านวิวแล้ว
เพลงอะไร
ของคุณลำเพลินวงศกร สิเอาผู้นี้
เพลงใหม่แกบอก
ใช่มันเป็นเพลงแบบว่าไอ้นี่แล้วตั้งนานแล้วไม่เพลงนางแหละแต่แต่งไว้นานแล้วไม่ได้ทำสักที
โอเวอร์
มันดังใน TikTok อยู่นะ
อ๋อ สวัสดีพี่ส้มครับขอบคุณสำหรับมาลัยน้ำใจจากพี่ส้มนะครับ บ่ทันได้ปิดรับเด้อผู้ใดอยากให้ของขวัญ ปีใหม่ก็ บ่มีหยังให้ก็ออนไลน์มาได้เลย <laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับมาลัยน้ำใจเมื่อคืนเด้อ ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่เนาะผู้ใดบ่ทันได้อยากให้ของขวัญปีใหม่ก็ ทักมาหาบูได้เด้อนะครับ อยากส่งของส่งหยังมาเดี๋ยวบูสิส่งที่อยู่ให้นะครับ เป็นที่อยู่บ้านพักเลยนะครับเพราะบ่ได้ไปไสนะครับอยู่บ้านพัก โอเคครับเดี๋ยวบูธขับรถกันเด้อนะครับผู้ใดมี ใครขอสงสัยหยังก็ทักมาถามได้เด้อนะครับ ผู้ใดอยากให้ของขวัญปีใหม่ก็ ทักมาส่วนตัวได้เลยนะครับผมไปแล้วครับ โอ้ย กด